สวัสดีครับ มาพบกันนะครับในเพจแปะปากมากเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราเองเราก็กลับมาคุยกันในเรื่องราวที่น่าสนใจกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับ ว่าข่าวที่ออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็มีประเด็นในการที่จะสัมภาษณ์เรื่องราวต่างๆของลิเวอร์พูลออกมาก็จะประมาณนั้นนะครับ ความเคลื่อนไหวในเรื่องของข่าวอะไรที่มันสำคัญสำคัญมันอาจจะลดน้อยถอยลงไป เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทั้งนักข่าวทั้งนักเตะนะครับ ต่างก็ต้องพยายามที่จะเก็บตัวเองนะครับ อยู่ในที่ปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้เราเลยมานำเสนอกันในเรื่องของความคิดเห็นของเวย์น รูนีย์นะครับ เกี่ยวกับแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูล เหตุผลที่ต้องพูดถึงเป็นเวย์น รูนีย์ เพราะเวย์น รูนีย์นะครับจะมักจะอยู่ตรงข้ามกับลิเวอร์พูลอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเด็กสร้างมาจากทีมเอเวอร์ตันแล้วก็ ดังสุดขีดอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองอย่างนี้นะครับตรงข้ามกับลิเวอร์พูลทั้งหมด แต่ว่าเวย์น รูนีย์นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลที่ หากมีการเปิดลีกขึ้นมาแข่งกันแล้วนะครับ เหมาะสมหรือเหมาะสมควรหรือไม่นะครับ ดีกว่ามีการโมฆะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ รูนี่ได้บอกเอาไว้ว่านะครับลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปชุดนี้นะครับ เขาพูดตามตรงเลยว่ามันเป็นความเหมาะสม เพราะว่าลิเวอร์พูลชุดนี้นั้นเจอร์เก้นคล็อปสามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ หลักฐานสำคัญนะครับที่ทำให้เห็นก็คือเรื่องการสร้างสถิติต่างๆนะครับ และการทิ้งอันดับสองถึง ยี่สิบห้า คะแนนในปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีถึงความยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลชุดนี้อย่างแน่นอนนะครับ มันเป็นไปได้ยากนะครับที่ว่าจะต้องมานั่งโมฆะฤดูกาลเหมือนกับที่ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันมานะครับ รูนี่ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าหากมีการโมฆะเกิดขึ้น มันจะทำให้สิ่งต่างๆที่วุ่นวายตามมาเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายต่างๆ จะมีการฟ้องร้องกันอย่างเยอะแยะแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คนที่ได้เปรียบก็เงียบนะครับ คนที่เสียเปรียบ ก็ไม่ยอมกันแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่ตัดสินใจที่ทำให้เกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแม้ว่าในปัจจุบันยังไม่ทราบหมายกำหนดการที่ชัดเจน แต่จุดยืนในเรื่องของการแข่งให้จบของฤดูกาลนี้ และลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในมุมมองของเวย์น รูนีย์นะครับก็เวย์น รูนีย์บอกว่าเรื่องของลิเวอร์พูลนั้นลองนึกภาพเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าการรอคอย สามสิบ ปี แล้วอยู่ดีๆมันโมฆะทั้งๆที่กำลังจะหยิบแชมป์อย่างเงี้ย มันเป็นการถ้ามีการตัดสินใจให้มีการโมฆะเกิดขึ้น มันจะถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นคือเวย์น รูนีย์ก็แสดงความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาออกมานะครับ ว่าเหมาะสมเหมาะควรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ สมมุติว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับนี่ก็คือความคิดเห็นของทางด้านเวย์น รูนีย์ที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทางด้านบนด้วยนะครับก็ใครชอบดูฟุตบอลไปแล้วก็อยากจะมีหลักมีลุ้นก็เข้าไปที่คอมเมนต์นะครับมีการแปะรายละเอียดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเรามาลองดูว่าที่สุดแล้วจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอกันอีกนะครับก็ฝาก ติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube แปะปากมากเช่นเดียวกันนะครับวันนี้แปะขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ